สวัสดีครับ วันนี้นอย ที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ ล่างเน้น วิ่ง 6 นะครับ ตัวที่ชอบก็จะเป็น 69 06 ส่วน 12 นี้ก็คือ ตามมาจาก 24 นะครับนี่ 12 น่าจะใหม่ ล่างน่าจะมี 1 ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ รูด 1 ก็ตามสะดวกนะครับ เน้นตัวเดียวล่าง เป็นวิ่ง 6 นะครับ เจาะ 6 9 0 6 1 2 โอเคนะ ฮานอย 12 นะครับ เจาะ 08 05 03 73 75 78 เน้น 75 นะครับ 91 94 นะครับ วันนี้ตาม 94 ต่อนะครับ เมื่อวาน 91 ออก 2 ครั้ง วันนี้ 94 มาแน่ครับ ถัดไปก็เป็น 43 45 48 เน้น 43 นะครับ 43 ตัวเดียวก็ตามนี้เลยนะครับ 75 94 43 สามตัวนี้ชอบเลือกตัวเดียวตัวหนึ่งนะครับ เลือกแค่1ตัวนะครับ หรือ1แถวเท่านั้นนะครับ ตัวอีกทีนะครับ เจาะก็จะมี 08 ใครชอบ 0 ก็เลือกแค่แถว 0 นะครับ 08 05 03 ใครชอบ 7 ก็ 73 75 78 ใครชอบ 9 ก็ 91 94 ตัวเดียวก็ 94เนี่ยนะครับ แล้วก็ 4 ใครชอบ 4 ก็เป็น 45 43 48 ตัวเดียวก็ 43 โอเคนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ